สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ GameiSNature วันนี้เราอยู่กันในเกม ROV ซึ่ง ROV นะครับก็มีกิจกรรมนะครับแจกสกินฟรีนะครับ โดยสกินตัวนี้นะครับก็เป็นสกินเบลล่านะครับราณีนั่นเอง จะต้องทำอย่างไรเพื่อรับสกินไปดูกันได้เลย เราต้องนะครับสะสมชิ้นส่วนให้ครบนะครับสามสิบชิ้นส่วน โดยวิธีรับชิ้นส่วนคือ หนึ่ง ครับล็อกอินสะสม เล่นโหมด ห้าห้า กับเพื่อน แล้วก็เข้าร่วมโหมด ห้าห้า หรือจัดอันดับ หนึ่ง ครั้งนะครับ ในแต่ละวันเราก็จะได้มาทั้งหมด สาม ชิ้นส่วนด้วยกัน โดยระยะเวลานะครับ ก็จะเริ่มที่นะครับ วันนี้จนถึงวันที่ เก้า มกราคม
พยายามเข้านะทุกคน ฉันเฉิดฉายทุกครั้งเมื่ออยู่ในแสงไฟ สยายปีก
และอีกหนึ่งสกินนะครับระดับ limited เหมือนกันนะครับ ก็คือสกินของเทนนั่นเอง ซึ่งเราก็สามารถรับได้ด้วยการสะสมชิ้นส่วน โดยวิธีการ หนึ่ง คือล็อกอินสะสม และ สอง คือเข้าเล่นโหมด ห้าห้า
Justice reigns supreme.
ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์ใต้วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Good luck.